สบายดีเด้อพี่น้องเราเด็กๆสบายดีแน่
สวัสดีลูกป้าอา
เฮ็ดหยังแน่สะพรอยู่นี่
สบายดีจ้าป่าลุงมื้อนี้เอารถมักมี่มาเป็นหยังไงเอามาที่สวรรค์เฮือนขโมยแล้วก็แบ่งมาให้พ่อพ่อ
แบ่งคนละหน่วยเอามาให้สุบบ่พรเจ้าไฟเล่นใครหาผู้สาวบ่ฮู้เห็นข่าวว่ะ
แม่
เรา
ฮะ
ครับ
ผ่านแล้ว
เขาไปอยู่ในเมืองเถอะบ่
อยู่แต่เฮือนแดงไม้เขาเตามีเงินแหละ
เออ เออ เผาแล้วหมดเงินแล้วก็เผาหาเงินเนาะดีดีดี
ได้เงินแล้วก็ไปต่อ
พาเครื่องน้องจะบอกว่า
พาเครื่องก่อนเพราะมันจะปลอกง่ายอืมคมลงรถเออหันเดมันบ่ดีไงมันบ่ยากดอก เอาหมากมีมาให้เรา เราสุบเราหยังเนียนก็ได้ อืมพาเครื่องอีกแล้วก็อันนั้นรถเขาไงบอกก็ตั้งกลางกลางขึ้นรถน่ะตั้งเออพาเลยวะเนี่ยคมลงเออบ่ได้บ่อืมอันเด้เออ เห็นแน่นอนล่ะเนี่ยเลยต้มไว้ให้เราหั่นระวังได้เขาไง
ยัง
นี่เขาใส่น้ำมันพืชรูปยางมันออก
แบบก็ได้
บ้า
กูบ่ตาย
แทบจะไปกินนะผู้ที่เบื่อตายก็เบื่อเลย
บ่ล้างมือ
เออล้างมือมัน มันออกอยู่ดอก เออนี่นั่นแหละเขาไงพานออกอ้อยได้พรบ่มีแล้ว
นี่มันบอกอะไร
เมื่อยแล้วก็บ่ไปให้
ในมัน
อ่าอันนี้อ่านเลิศ
ความน้ำยักขี้ข้านยกขี้ข้านความ
เมื่อคืนนี่จักพันยังเขาก็ได้ หืมพันดีปีใหม่ฟ้าใหม่ได้สิสี้นปีได้นี่หนึ่งปีผ่านไปอีกแล้วได้พรเด้ยบ่แม่นว่าของง่ายๆเล่นๆได้นี่เนาะทองเนาะ
ข้าวตลอด
ฮะ
พังข้าวตลอด
ฟังข่าวตลอดเออ
อืม กับพังธรรมะ
เอาหมอพังข้าว
เออ
หมักพังธรรมะ
บ่แม่นธรรมะแบบมันเป็นนิทานเหล่าอะแม่น
ฟังอยู่ว่าธรรมะ เออ ก็แม่นแหละ
อืม บ่แม่นธรรม
มันมันสอนให้ทำดีแล้วว่ะ เออ ดีแหละ
แบบไม่น้อยเบิ่งฮะแหละ
บ่แม่นมันต่างกันของแม่น้อยอีกต่างหากเนาะแม่น้อย
อืม มัน มันคงยินแต่เสียงอันนี้เนาะ
อืม
นิทานนำแล้วก็อันนั้นเขาเว้านำแล้วเขายันแม่เขาเทศนำแม่นบอกมีบอก
เสียงเทศแต่บ่มีแต่เสียงเว้า
อืมเผาเด้อพรเด้อนี่เด้อเขียวน้อยกวด อันนี้เอาไปเผาหมดให้มันบ่ให้มันมีขี้เข็บส่งคงส่งขานะเผาหมดแล้วนะ
เอออ้อยถ้าแม่น้อยอยากค่ะอันนั้นสะอ่อนอะไร
อืม
เมื่อเขาที่ไปขอให้
เออเออเมื่อก่อนจะไปเอารถเราบ่ให้ธรรมชาตินี่นะพรเอามาเสียบไปกินเนี่ยนี่ปลูกไว้มันเป็นป่าอยู่ พักได้สะพรยังงามบ่
เบิดเป็นหาหนึ่งเลย
เออหนึ่งปีผ่านไปแล้ว
นานนานยังเบิด
นะพอคำปอง
อืมก็ใส่ลาบใส่ก้อยเนาะ
มันมันเปิดบ่ได้
เฮ็ดกินใส่แจ่วใส่โจ้อืม
มันเป็นน้ำไก่มือแหละมาต้มกิน
บ่ต้มได้
แพงมันไว้เนาะ
มันให้เอาแพงไว้
มันต้องมีสองโตวมันจังแผ่ขยาย มีตัวแม่นำไก่ผู้บ่
หาเงินก่อน หาเงินเอาไก่แม่ก่อนดิ
อืม
บ่หามันสิได้บ่
มึงบ่หาดอกไก่แม่มึงหา
เผาและทานนะพร
มึงบ่หาไก่แม่มึงหาผู้สาวเอ้อ
อะก็ไปแล้วอะไปหาหยังก็เรื่องของกูแล้ว
สิเอาเมียแล้วบ่พร
เมื่อ
ไว้เนาะทองเนาะวันเวลาเนาะ
มันคอยอยู่กับเจ้าก็หาปีดีกว่า
เวลามันบ่
สี่ห้าปีเลยนางทองก็เออ
หาปีนี้อันนั้นวะ
ห้าก็อยู่น้องข่อยอยู่ไปอยู่ไปฮอดสิบปีแล้วเนาะทองบัดนี้
เวลาไผ เวลามันบ่ถาไผง่าย
เนาะ อืม
มีแต่ไปเรื่อยๆบ่ให้มันสิหยุดเดิน
อืม ทองเพิ่นเฮ็ดอันอันนี้ให้พอเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเอามักมี่มาต้มไว้ให้เราสุบให้เราแกงให้เราเนี่ยนี่เราอยากแกงก็ให้เราแกงเราอยากสุบให้เราสุบเนาะทองเนาะ
โดย
พอเรามีของกินพี่น้องหนึ่งปีผ่านไปเลยพี่น้องเอ้ยลุงพงกับน้องพรก็ยังเก่าอยู่
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อาชีพเดิม
อาชีพเดิมๆยังเปื้อนคือเก่าอยู่เราก็บ่เปลี่ยนแปลงบ่พัฒนาตัวเองในทองขาดเราได้แก่แก่ๆแล้วเอาไปเผาในหันเลยทองเด้อนี่เขี่ยกับไผใส่รถเด้หรือเอาพื้นไปสุมใส่น่ะหรือมันกับไผเฮามาเนาะเออนี่พอมันกึ่งหนึ่งแล้วเอาไว้อืมฮุบไปถิ่มในเด้อทองหนึ่งปีผ่านไปแล้วพรบัดนี้สิพัฒนามันยังขึ้นฮะ
พัฒนาหาผู้สาว
พัฒนาหาเมีย
บ่หาดอก
พัฒนาในใดสิอาบน้ำอาบในซักเครื่องสะอาดสะอ้างเลย พัฒนาขึ้นแล้วพ่อเอ้ยเป็นบ่าวแล้วใหญ่แล้ว เป็นบ่าวแล้วก็รู้จักพัฒนาเจ้าของให้ตัวเอง ดูดีเกลี้ยงกว้างปัดนี่ จูดนั่นมันจังมีผู้สาวผู้สาวมาเฮือนผัดไอ้พรบ่เนี่ยเฮือนไอ้พรบ่ผัดว่าอ้ายเพิ่นได้เหรอนั่นล่ะเผาถ่านแล้วก็เฮาบ่มีเงินก็อย่าเฮาสะอาดนะเฮาก็โอ้อยู่ม่วนพรเลยเฮาสะอาดสะอ้างที่อยู่อยู่
ซ่อมรถดีแล้ว
หึ
ซ่อมรถดีแล้วก็สิเมื่อแหละ
รถดีแล้วรถน่ะสิไปไส
สอดบ้านพู้นแหละ
อ๋อรู้จักทางซะบ่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บ่แม่นได้สิเมื่อผู้เดียวพ่อเมื่อส่งได้หรอก
เออ เราสิมาส่งบ่
อ้าวรถมันดี
เมื่อใดเมื่อจ้ะ
เลาะทานออกไป
บ่
ล็อกประตูบ้านดี
อืมเราบอกบ่ เราบอกอีหลีบ่พร
ก็เพื่อมายาเมื่อเมื่อยามปู่
มายามละละแล้วก็เออ
ปีใหม่เลยเด้สะ
ก็แม่นแหละเออ
ตามปู่ยามย่าแล้วว่าอยากเห็นหน้าปู่ย่าย่าเขาแหละ
ปีใหม่ก่อนเนาะปีใหม่ฟ้าใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยบอกทพรให้ เปลี่ยนแปลงและพัฒนาเองแน่ใหญ่แล้วเป็นบ่าวแล้วก็เห็ดจบเห็ดดี เมื่อหาปู่หายาเห็ดเกลี้ยงเห็ดกวางเห็ดคือพ่อโตกับเมียหนี้ปะก็มีคนเอาได้เห็ดไปนะฮะ
บ่แม่นเมียนี้ปะแกเล่าและปะเมีย
เออเราปะเมียมาบ่เอาเขาไหลแล้วมาเอาตรงอะ
อืม
กันเท่าไหร่
อืม
คนบ้านได้ไร
คนอยู่ในบ้านหลายๆเนาะ
บอกพี่น้องกันเอง
พี่น้องไปเสียเด้
นายบ้านนายบ้านเนาะ
บ่ได้แม่นพี่น้อง
อืมพัฒนาและเข้าของ
จั่งซั้นมันก็ได้อยู่นำแม่พู้นแหล้วคันกูบ่บอกมึงอะ
ให้แจ้งเออ ที่ท้องกันไดเราย่างไว้อะไรบ่เราน่ะ
เอ้า
เราเคย
มึงก็
ขนาดไปซื้อกาแฟตอนเช้าคราวเดียวมาฮอดพี่
เนาะ บ่
เอามันไกล
เฮาแนมเดี๋ยวบ่ทัน
อันนั้นมันไกล
เออ
คือ
อันนะ
อืม
บ่ย่างก็ออกไปเมื่อกี้นี่คือว่าเข้ามาไว
จะเลยเราเคยย่างเนาะพอเนาะเราผัดเคยย่างนะ
บ่ซั้นแล้วก็เฮ็ดปาฏิหาริย์ไป
อืม
เราเราอย่างเลยเราบริ
เออเอาลงหม้อรถเนี่ย
ขับรถแล้วก็ชนไปทางขับ
อืมเผารถเอาไปเผานี่นี่นะ
เจรถ
คือเอาใส่ในกระชนะมันจังแซ่บอืมข้างหม้อแหว่แล้วทอง
เน่เกลือ
เออ นี่เกลืออยู่นี่นี่ผงนัวใส่น้อยหนึ่งเด้อจะใส่หลายผงนัวน่ะเออ ใส่เกลือ เออหลายเติบเลยเออนัวอะไรสำนักเออเอาผงนัวสิลงน้อยหนึ่งนั่นเห็ดสูตรคือได้บ่วงจองแล้วทอง
บ่แก้ก็ย่ามาบ่แก้เรา
เอาไว้ก่อนอย่าแกะก็แกะไม่มีบอกฝามันฮะ
เอาขาวไปเลยแน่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 
ไก่กินแมว
อัดไว้อัดไว้
แมวสิตาย
เออคนในในบ่วงเราน่ะล่างอยู่ในซามนี่
ตาย ไก่ตาย
อัดดีๆให้เราเด้อแล้วเสร็จแล้วเมียนรถต้องเอ้ยนี่นี่บ่วงจองเราเอามาใส่ไว้ในซามนี่บ่วงจอง ปัดตัวนี้ลงสิทธิมาน้ำเนี่ยน้ำยังนะน้ำในถ้วยนะท้อง
อืมเสียตังค์
โอ้อย่าเฮ็ดได้
เออ ฮะน้ำยัง
น้ำสิจานเข้าให้แมวมื้อแลง
เอ
กระซ่านมันบ่กินนะ
อ น้ำต้มปลาบ่
มึงก็ไปว่างพูดิ มาไกลๆเลย
เอ อ
มันบ่กินนะ
อันนี้บ่วงนะลองคนมึงเสร็จไปเลยท้องเด้อ
แมวมันบ่กินนะคันไปเทน้ำบ่ได้กินให้มัน
เห็ดแล้วเหรอเสร็จเด้อท้องเด้อ เออวางไว้ในซาเอาซาไปปลาพุ่นเออล่างมีดเมี่ยนโลดเห็ดแล้วเลย
พ่นแผบไปบ่มาให้
น้ำ
แผบ
แคบอีท้องสิล่างมือพร
แล้ว
ไว้ในท้อง
นี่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 อยู่แคมนี่ข้างในนี่
เมี่ยนนี่เออ ในน้ำในซามันจุ่มเสือก็แล้วแล้วก็หุกหุกหุกขุกก็จนขึ้นกล้ามเลยเนาะหาก็มาเข้าใหม่บ่พรเออ มาใหม่เลยเฮ้ยหมดเลยเด้เนาะคาบเศร้าเนาะ
ขับเที่ย
อืมแพ้อันได้ได้ได้เสือขาดพอนี่ทิ่มแล้วบ่นี่เสือเราเนี่ย
เรายังหนุ่มอยู่ดิยังหนุ่ม
ทิ่มเลยเนาะตัวนั้นเนาะเออ
ตัวนี้บ่ได้เด้
เบิ่งพึ่งเด้อว้าเสือกันหนักมันอุ่นได้เสือนี่เนาะพรเนาะพึ่งไว้เลยขี้เข็บจะบ่ขึ้นนี่มาเซ็ตมาเซ็ต
สร้างมาดิ
เออนะ
ไม่น่าว่ามีแต่มันบ่ได้ได้
กูว่ามันเป็นผ้าขี้ริ้วกูว่าสิมาให้มึงเซ็ตกูบ่ฮู้เนาะ
ไม่น่าคิดว่าคนที่เช็ดเลยนะ
เออกูคิดว่ามึงจะเอามาเซ็ต
มันจะหนังเรายางเลยเนี่ย
ยางเด้อพรเด้อนี่เด้อเด้เอาแพรขาดห้องนี่นะเด้เสื้อขาดห้องนี่ยางอย่างน่ะเอาไปวีทิพนั่นน่ะอืม
หาโต้เอาไปสิ
ได้ยังได้ปลาบ่
ปานิน
โพดระบ่ท้อง
เอาต้มแล้วแมนโพดแล้วคนเบิ่งมัน
คนเบิ่งให้เรา
แมน
เห็ดของกินไว้ให้ลุงพงพี่น้อง
เด้เบ็ดเอา
ให้เราเนียนเนาะให้เราเนียน
เนียนใส่มะเขือแล้วก็
เนียนแล้วก็ซุป เราเห็ดจังไร
มีมะเขือมีปลาเรามา
เนียนแต่บางมีก็ได้
เรียกฟอดพูดมาไปแล้ว
บ่พอ
ไปขุดเอา
คุณจะใช้มีบ่
เฮาขุดมาย่ำกินตลอด
บ่ขมบ่
ขมกะ
ขมขมมันหวานๆได้บายนี่เนาะ
ขมก็อยาก
อืม
บ้านแม่เขาบักอะไรไว้
กิน
แล้วเนาะทองอยู่บ้านแม่จ้ะเนาะ
มองเขาอย่างไปเอาน้ำแม่ควายเลยมันเป็นต้นเป็นต้นอยู่
อืม อืม เห็นมันเป็นลำเป็นลำเนี่ยเหรอ
ไว้แบบแบบหนึ่งต่างหากสนิทลายสนิท
พี่น้องอะ ลุงพงเรายังอยู่ข้างนอกนะพี่น้อง ลุงพงเรายังมาทันมาคอยบอกให้พรว่า ปีใหม่ฟ้าใหม่แหละพรพรเอ้ยอนามัยเฮือนอนามัยซานละว่า ให้มันสะอาดสะอ้าง อยู่เผาพื้นให้มันลุกวาบวาบแถวนี่ให้มันลุกแถวนี่มันลุกไปโลดนั่นเนาะทองเนาะอนามัยปีใหม่ผ้าใหม่นะกะมันจังอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเพิ่นว่านางทองย่านพอบริกินเพิ่นเลยเอามาพี่ต้มไว้ให้เรา เรามาเราจังบ่เมื่อยเนาะทองเนาะเนาะทองแม่นบ่เออก็ยังไข่เนาะนี่เนาะมาคนบ่กี่เด้อเห็นเจอเนาะ
กระดูกก็เก็บเมียน
นะ
กระดูกตะแกรง
เราเก็บไว้แหนเองเราบ่